อัปเดตราคาทองวันที่ 3 มกราคม 2569 นะครับ วันนี้ทองปรับตัวลง 300 บาทนะครับ ทองแท่งขายออกอยู่ที่ 64,950 บาท แล้วก็ทองรูปพรรณรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 61,600 บาทนะครับ ราคาทองเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าทองคำโลกขึ้นไป test แนวต้านบริเวณ 4,400 เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ผ่านนะครับผมก็มีการเทขายลงมานะครับ ก็เป็นไปแบบที่คิดเลยนะครับผม เพราะว่าถ้ามันผ่านบริเวณ 4,400 ขึ้นไปได้เนี่ย มันก็จะกลับไปทำ all time high อีกรอบหนึ่งได้นะครับ จะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการพักฐานนะครับ ถ้าไม่ผ่าน 4,400 มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นกรอบ sideway ใหญ่ได้นะครับ ประมาณ 4,300 ถึง 4,400 เหรียญที่เป็นกรอบประมาณ 100 เหรียญนะครับ หรือทองไทยนะครับ มีโอกาสที่จะ sideway นะครับผมบริเวณ 64,500 จนถึง 65,300 นั่นเองนะครับ และถ้ามันหลุดกรอบลงมานะครับผมบริเวณ 4,300 เหรียญหรือทองไทยหลุด 64,500 ลงมาเนี่ยนะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะลงมา test แนวรับสำคัญก็คือบริเวณ 4,260 เหรียญหรือทองคำไทยนะครับ ก็คือบริเวณ 63,800 จนถึง 64,000 นั่นเองนะครับ นั่นแปลว่าต้นทุนที่ดีที่สุดในสัปดาห์หน้าที่สามารถที่จะเก็บสะสมระยะยาวได้นี่นะครับ ก็คือประมาณ 64,000 ลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดนะครับผม เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงไปอีกเนี่ย มันจะเป็นการหลุดเส้น trend line ใหญ่ของตัว Time Frame Day นะครับ นั่นแปลว่าจะเกิดเป็นสัญญาณการ sideway นานสะสมนานนะครับ เป็นการพักฐานอย่างจริงจังนั่นเองนะครับ อาจจะต้องรออีกประมาณ 2 เดือน 3 เดือนอะไรแบบนี้เลยนะครับ ทองถึงจะกลับไปทำ all time high อีกรอบนะครับ และในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ มีข่าวสำคัญหลายตัวเลยนะครับ ทั้งตัวของ PMI แล้วก็ Unemployment Claim นะครับ Job Opening นะครับผมรวมถึงตัวของ Non Farm Employment Change ด้วยนะครับผมที่จะมาในวันศุกร์นะครับผมเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยเรียกว่าทองนะครับผมน่าจะมีvolume กลับมา 100%ทั้งจากสถาบันและเทรดเดอร์รายย่อยรายใหญ่เนี่ยก็กลับเข้ามาในตลาดเต็มที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ายังไม่หลุดบริเวณ 4,260 เหรียญนะครับ หรือทองไทยเนี่ยไม่หลุด 63,800 ลงไปเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ และยังมองเป้าเดิมที่ 68,500 ได้ในเดือนมกราคมนะครับผม